ไอไอที่สุดที่จริงชื่อไอโฟน
เอาวันนี้พี่พีจะทำอะไรครับ
แต่วันนี้มันจะเผาทั้งอันเลย
เผาปลา สี่ตัว
มีปลาตายใช่ไหมครับ
สมัยก่อนจะเป็นแบบ
ใช่
อ่าตอนนี้นะคะ พี่ไอทีพี่พีทีก็ทำการห่อศพปลาเรียบร้อยแล้ว มาดูค่ะ
อุ้ย
ว้าอันนี้คือปลาที่ตายนะ พี่พีกับไอทีก็สร้างเมน สร้างเมนเขาเรียกเมนอะไร
เมลอย
ไอ้สร้างเองกับพี่บีแต่อันนี้ไอ้สร้างคนเดียวเลย
เมนลอยนะครับ ครับ เมนลอย หน้าตาเป็นแบบนี้ มีปลาสี่ตัว
คนละเมน
อ่า คนละเมนเลยเมนละสองตัวใช่ไหมครับ
คนละเป็นเกลมาเจอโมเด
ใช่
เมนละสองตัวเลย อ่า เดี๋ยวพี่พีจะทำการฌาปนกิจปลานะคะ
ตูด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 
ไอพอยัง
หอม
ดูสิ อันนี้เรา
แม่
อาจุด
เราได้เอาเอาปลาใส่เข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมคะ
โอ้
พอนะ
ห่อด้วยกระดาษเพื่อให้มันเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมลูก
ไอเร็ว
อู้จุดไฟครับ
ทำอะไรนะครับ พี่พีทำอะไรครับ
จุดไฟครับ
จุดไฟครับ จะติดไหมเนี่ย ติดแล้ว ไปทั้งอันเลยนะ
เทเอาเลย เอาเลย
ไป
แหย่เข้าไปข้างล่างสิครับ
จะติดไหมนะ
โอเค ไม่รู้ครับตอนนี้ โอ้
เอาวางข้างล่างสิลูก
มาเมนที่สอง
อ่า เมนที่สองเมนเมนที่หนึ่งเผาไปแล้วนะครับ
อะ อ่ะแม่ขอออกไปก่อน
โหตอนนี้ลม ลมโหมกระหน่ำมาก นี่เป็นเมมลอย
อืมเผาง่ายอยู่แล้ว
คือสร้างขึ้นมาแล้วก็เผาไปพร้อม ๆกัน นี้เด็กๆไม่ควรทำคนเดียวต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับ
เอ้า
ลมมันพัด
นี่แน่
อย่า อย่าพึ่งแม่อย่าพึ่ง
ไฟ ไฟโหมกระหน่ำมากเลย
ไม่ต้องให้ปลามันไหม้ก่อน
ตอนนี้ลูกใส่อะไรลงไป
ใบไม้ ให้ไฟมันติด ต้องให้ปลา อย่าให้
โอ้โอ้ลมลูกลมลม
เฮ้ยเฮ้ย มันจะดับ อย่าดับนะไป
นี่ เผาเรียบร้อยเลย
บ๊ายบายปลา
บาสุกี้ละ
โอเค
ตอนนี้ปลาก็ได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้ว พี่พีกับไอทีได้ทำการฌาปนกิจปลาเรียบร้อยทั้งสี่ตัว สี่ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมเมละกี่ตัวครับ
สอง
เมละสองตัวนะครับ
ไม่ให้หมด อันเล็กจะไปก่อนแล้ว
ไม่ละ ส่งร่างส่งร่างของปลาส่งวิญญาณของปลาขึ้นสู่สวรรค์โอ้โหลูกไม่ต้องเอาใบไม้มาควันลูกไม่ต้องแล้ว
โอเค
เอามาเลยเอ้ย เอาอีกอันหนึง
พอแล้วลูกมันมันกรอบไปหมดละ
อุ้ยอยาก
อื้อหือ
อื กินมันมาก
อย่าไอ
ไฟได้มอดไหม้ร่างของปลาไปหมดแล้วลูก ตอนนี้พี่พีกับไอทีได้ส่งดวงวิญญาณของปลาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว
ไม่ไม่หมดไม่ให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเก็บกระดูก
จะดับคือ
มันมันไม่เหลือกระดูกแล้วลูกมันไหม้แบบไฟลุกแรงมาก
เป็นผมที่เท่าอ่ะแม่
ครับ
มันจะวิวี่เลย
อืม
ยายวีวีแรงกว่า
นี่แหละเวลาชีวิตคนเราถ้าตายแล้วอ่ะเขาก็เผาอย่างเงี้ยแหละลูก
โอ้ควันมาแล้ว
เผาแล้วก็ไม่เหลืออะไร
อย่าไออย่า
ดังนั้นลูกต้องทำความดี ต้องเป็นคนดี
ไออย่าไออย่า
เพราะว่าความดีจะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จะติดตัวพีไปสวรรค์ใช่ไหม
ได้
เออ
ล้างมือก่อน
ไอจะลาแล้วนะ ไอจะลาไปก่อนนะครับ
กดติดตามให้พวกเรานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.